โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เคยเล่นพัมเมลไหม
แก้วเหลือกี่คัน
ใช่
หมดแล้วขายหมดแล้ว
อยากรวยเลยดิไหม
รวยอะไรได้5M
มันเยอะเกินมันก็นาน
5M เองเนี่ย
พี่พอมิลี่นี่ใช่ไหม
ก็เล่นได้เยอะ
เห็นอุ้มอยู่นะอุ้มศพอุ้มสาวมั้ง
ฮะ
ไม่รู้เนวาดาครับเธอ
สาวแล้วมั้ง
ไม่อุ้มสาว
แล้วก็คุยกับสาวที่เป็นศพด้วย
ใช่เห็นหัวขาวๆอ่ะ
ครับเธอครับว่าไงครับเธอ
คือเธอทำไมเธอต้องอุ้มสาวด้วย
แมวดำ
เธอครับแกงเธอแปลงร่างเป็นอะไร
สาวทำไม
ฮะ
เธออุ้มสาวเหรอ
ที่เจ๊เป็นแฟน
เธอไงเธออุ้มสาวเหรอ
อะไรเขาอุ้มผู้ชาย
ก็มีคนบอกเขาว่าเธออุ้มสาวแล้วก็คุยกับสาวด้วย
เขาอุ้มผู้ชายเธอชื่อหม่ำอะไรก็ไม่รู้
เธอไม่ให้เขาดูเลย
MUM มาเธอชื่ออะไรอุ้มเอ๋อไปแล้วเธอหม่ำอะไรอ่ะ
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อุ้มตอนนี้หยุดแล้วสิ
ไหน
ขับอยู่ครับไม่ได้อุ้มเลยเดี๋ยวถ่ายดู
ถ่ายรูปมาให้ดูเลย
โอเคโอเค
ครับ เฮียบอกว่าเฮียอุ้มเอ๋อไปแล้วเป็นผู้ชาย
อ๋อจริงหรือเปล่าผู้ชายจริงหรือเปล่าน้อง
ได้เหรอ
มันมีคนชื่อหม่ำด้วยเหรอชื่อคิดขึ้นเองเปล่า
ไม่เห็นมี
ชื่อแปลก
ชื่อมูมิหรือเปล่า
พูด
หม่ำหรือมูมิหรือเปล่า
แก๊งอะไร
เนวาดา
เนวาดาเหรอ
จริง
ใช่แก๊งผู้หญิงเยอะ
แก๊งนี้ผู้หญิงก็
คิดอะไรไม่ออกแล้วก็บอกหม่ำเท่งหนู
ผู้หญิงเยอะเสียงขาวด้วย
ใช่
เนวาดา
คิดอะไรไม่ออกบอกหม่ำเท่งหนูไว้ก่อน
ใช่ใช่พี่ได้ยินเหมือนกัน
อันนี้มีพิรุษนะ
มีมูลนะมีมูลมีมูล
มีพิรุษจัดเลย
ถูก
ไม่งั้นมันจะคิดชื่อเองมาบอกทำไม
เออดู
แปลก
คนอะไรชื่อหม่ำ
แล้วเฮียนั่งรถอะไรดุ้ม
นีออน
อุ้ยนุ่มนีออนจริงอยู่สี่คน
ไงเก่งไหม
เมื่อกี้เราเห็นสาวๆเต็มเลยนะเกล
ใช่
เราเห็นรูปขึ้นพึมพำเลย
พื้นที่หมด
ใช้นีออนอุ้มถามว่าไปกับใครไปกับทรายใช่ไหมล่ะตอนนั้นน่ะถามสิครับไม่มี รูปฟรีแล้วครับเธอไม่มีใครเล่นแล้ว รูปฟรี เกลขำทำไม แต่เธอไม่ฮะเธอครับ ใส่เสื้อ อ๋อ
ว้าย
เสื้อเร็ว หืม อ่ะเป็นไร
เพราะว่าพี่พอดไม่อยู่ เดี๋ยวก็เลยข้าง
มิเกลข้างอะไรมิเกลคิดทำไม
เพราะว่าเกลคิดถึงพี่พอแล้วพี่พอก็ไปอุ้มสาว
เขาบอกได้คืนแล้วค่ะ มีคนรับไปยังมีคนซื้อไปแล้ว
จะบอกว่าราคาแพงกว่าเมื่อกี้
เราบอกแล้วมันขายได้เยอะ คนทักมาเต็มเลยตอนเราโพสต์อะ
ใช่หรอ
เออแต่จริงๆเกลต้องมาโพสต์ตอน peak time
ไม่บีครับแล้วไม่บีอยู่กับเขาอยู่นะ
ขายได้ 8-9 ล้านมั้งอะ
จริงด้วยอยู่กับพี่ทรายจริงด้วย
เอิ่ม เออ
มาแล้วตัวปิดตัวชุบเหรอ มันจะตายไหมอ่ะวันเนี้ยถ้าปิดอย่างเงี้ยมันจะตายไหมอ่ะ โอ้
โอเค
ตายพี่ถ้าผมปิด
ฮันแน่ ฮันแน่ คือน้องมันยากเลยอ่ะปิดพี่
ชุบหนูหน่อยจะไปคุยกับพี่ยู
ครับไหนไหนชื่อหน่อย
เขา พี่เขาจองมาเชแล้วอะแต่ไม่รู้เขาเอาเมื่อไหร่
โอเคได้
แล้วเขาจอง
กี่อันก่อนเอากี่อัน
แล้ว อันเดียว
โอเคงั้นเอาของหนูไปเลย คือเขาปิดพี่ไม่ตายอยู่แล้วปิดไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ พี่ค่อนข้างที่จะมั่นใจ
เอาไหมเอาไหม
เอา
ทำเมลอะนะพี่เจษ
อ่าฮะ
เล่นการอยากเล่นอยาก เล่นพี่เจษหนูไม่เคยเล่นกับพี่เจษเลยพี่เจษเล่น
แล้วปืนขายได้อันเท่าไหร่
มี พี่เจษมีหลุย แล้วก็พี่ยูสี่ละพี่ไฮ
ไปรับกันไหมเอาเงินแดงไว้ครับด้วยนะ
เล่นไหม
อะไรครับพี่
ใช่เกลขาย1M ไง
เอ้ย
ถามแชงถามแมนเลยถาม
เกลเล่นไหม
มาเช 1M ไง
เกลเล่นไหมทำเมลปาร์ตี้
ปั๊มเมลคืออะไรอ่ะ
เป็นเกมตู้เกม
ปิดตัวชุบบนรถซะด้วยแต่
ทำเมลคล้ายๆเกมเศรษฐีอ่ะ
มันไม่ตาย
โอ้มันไม่ค่อยสนุก
อ๋อแล้วเปลี่ยนเล่นแล้วมันสนุกนะ
เล่นนี่ไหมกูดกูดดัก
แล้วกูดักคนเราพอไหม
หรือว่าเล่นไอ้นี่ไหมอมองอัพไม่ได้เล่นนานแต่อุ๊ย
แต่มันต้องหลายคน
ชวนเฟย์ไปเล่นดีเนี่ย พี่มาดอกไปเล่นสิ
กูดกูดัก
เล่นอะไร
เล่นดูดูดัส
กูสกูส
ดูดูดักคืออะไรดูดูดัก
ดักกูสกูสดัก
ดูกูดักเกมเป็ดเหรอ
ใช่เล่นบ้านพี่ก่อคนมันไม่ครบเล่นกันเล่นเถอะ
รถมันสูง
ชวนหายไป
เหงา
หายอยู่
ไม่ค่อยขายพรุ่งนี้ดีกว่า
พี่ ยู
ขายตอนนี้ว่าตังค์แล้วไปออกมีแต่คนไม่มีตังค์ ค่อยขายตอนเขากำลังเริ่มเล่นลี่อ่ะ ก่อนเล่นลี่อ่ะเดี๋ยวเรามาขาย
กับ เขาหรือเปล่าไป
คือมันเกือบแต่มันไม่ตายแล้วดิอะคุณนะ
4 6
มันได้
ป้าเล่นเปล่ากูดกูดดัก
ป้าเล่นไม่เป็นหรอก
มันไม่มีใครเล่นเป็นทั้งนั้นแล้วมันก็ต้องฝึกค่ะคุณนะ
ตอนนี้มีตรงนี้มี6 คน
อะไรมันคือเกมอะไรลูก
เกมคล้ายๆ
ประลองปัญญา
โอ้โหป้าโกหกใครไม่เป็นนะ
เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลยนะว่าต้องโกหกอ่ะทำไมหรอหรือว่าตัวเองแบบ
ก็อมองอันมันเป็นเกมโกหกไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยตายซะไอ้แก่
ฮะ
เอาอินหน่อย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 
กูดดัก
เมื่อกี้ไงก่อนสลบ
อุ่นไงอุ่นแน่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 ยังพูดดักมาก
ยังมีอากาศ
อยู่
เกลฝากไปแป๊บนึงนะแต่มาไปเปลี่ยนชุดก่อน
ทำไมเอาเพื่อนหนูไปด้วยไม่ได้หรือไงอ่ะ
เขาเมอร์
ดีเพราะว่าคนปิด
เอามาแล้ว
มาได้มือมั่ว
ตายมันตาย
ตาย
แต่เวลาเขาเดินผ่านเธอมีอาการไง
อะไร
เปล่าร้องเพลงครับ
วิแล้วกูขึ้นมาได้ไงนี่เพื่อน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 ยิบหายแล้ว เพื่อนเดี๋ยวขึ้นไปบนฟ้าได้ไงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปบนฟ้าได้ไง
มีหลุย
ไม่ต้องเข้าหรอกครับ
คนแล้วพี่เป็น7
ต้องเข้าหน่อยนะคะถ้าปิดตัวชุบอย่าง
เพื่อนเดี๋ยวขึ้นไปบนฟ้าได้ไงเมื่อกี้
ป้าไปไหม
เดี๋ยวไปนะไปไหนอ่ะ
เล่นกูกูดักไงเกลด้วยนะ
หนูเข้านิตยสารไหนลูก
ถ้าอยู่ชวน ตีนี้ได้เนี่ยน่าจะมีประมาณ4 คนได้ที่ไปเสริม
เอาสิจะ
พยายาม
เดี๋ยวชวนเฮียก่อน
เกลชวนเฮียด้วย
ชวนอะไรเขาตี เพียนพี่โซดีกว่า พี่โซไปดูดูดาร์เปล่า
อะไรนะ
ดูดูดาร์กอ่ะ
ดูดาร์ก
ดูดูดาร์ก
ชูดบาร์
เกมเป็ดอ่ะ
อ๋อ ได้กี่คน
คือเก่งมากเลยป้า
หลายคน1 2 3 4 5 6 10 คนละ
มันเล่นได้กี่คนนะ
เล่นได้20
โอเค มีกี่คนเนี่ยตอนเนี้ยมี4 คนต้องให้พี่หาไปไหมหรือไม่ต้อง
เป็นคนไทยด้วยกันเราอย่า
ไม่ต้องหรอกหรือจะหาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้จัก
ไอเซ
ใครอ่ะพี่จะเอาใครไป
ชวนนี่ไงพี่อวยอ่ะ คนคุยพี่พุดดิ้งอ่ะ
ใครคือพี่ด้วย
พี่อวยคือพี่บุญเอ้ยพี่เลิกไง
ทำไมเขาชื่อหลายชื่อจัง
เขาคุยไม่อวยชื่อเก่าเลิกที่คุยกับพี่พุดดิ้งไง คือเขาเลิกกันแล้ววะยังเหรอมั้ง
หานักร้องคุณรับงานไหม
ชวนได้ไหม
เอาอ่ะ
ชวนได้แต่พี่บุ๊กลิงไม่อยู่นะ
อ๋องั้นไม่ชวนก็ได้เดี๋ยวเองไม่รู้จัก
รู้จักพี่บุ๋ม
นี่ โดนดิ
บุญ
โดน
เกียวบุญนั่นชื่อคนสีเขา
นะ
รู้จัก
เอามาจีเล่นด้วยกัน
เหรอ
รู้จักเมื่อวานไปกินข้าวด้วยกันอยู่
อ๋อโอเคให้อันนี้ไหมให้พามาไหม
พามาก็ได้แล้วสิ
แล้วแต่เองอ่ะ
เอาถ้าเขาว่างก็เขามาทำเขาอยากเล่นหรือเปล่า
อ้างว่า
quest ครบ
เดี๋ยวถามดูโอเคป่ะ แล้วให้พี่เข้าไปเลยไหม
ป้าโหลดเร็ว
หรือว่ารอ
เล่ามาเลยเอ้ย
น่าจะมี
รอก่อนรอก่อน
โอเคโอเค
ป้าโกหกไม่เก่ง
พี่อูตอนนี้ที่เราเริ่มมากมายแล้ว
ก็คือน้องอ่ะไม่น้องเคย
มีเกมอยู่ในโซ
น้องเคยชวนเล่นแต่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย
ครับ
โทษลูก นี่หนูทำ quest เลยลูก
แล้ว
อ๋อ
ทำความเคารพโค้งรับไม้กาย
ฮะ
ว่าเวลาจะประลองเวทไง นี่เห็นไหม
แม่มด
ครับ เออ
หมากตุ้ยตีเสร็จนังเนี่ย
ฮะ
ตีเสร็จหรือยัง
เขาตีแล้ว
ทำอะไรเสร็จยัง
ไปเงียบ
หมากตุ้ยไง
เล่นตอรี่เหรอ
ตีเสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จแล้วตี 2เลย
ใช่ใช่แต่มันแค่แบบพูดได้
อ๋อ
ทำอะไรอยู่
ไม่ตีไม่เสร็จดีหรอ
ใช่อุ้มอยู่เนี่ย
โอ้ช้าจัง เขาจะไปแล้วนะ
อะไรนะ
เขาจะไปแล้ว
ไปไหน
ไปเล่นเกม
เอ้าแล้วมาตอนไหน
ไม่มาแล้ว
มันปิดด้วยชุบผัด
นะไม่มาแล้วเหรอ
อยากให้มาเหรอ
มาสิเอาทำไมถึงไม่มา
โอมาด้วยไม่ยอมตีเสร็จสักที
ก็อยากตีจบแต่มันไม่จบนี่
มาด้วยตีนานมาด้วยไม่ต้องตี
ไม่ได้สิ
ไปไหน
ไปเล่นเกมกัน
เกมอะไร
เกมเปียบ
หืม
เกม
นอนอยู่มันต้องเตะขึ้น
เล่นไม่เป็นนะ
เว้ยปลาคนแค่คนอันตราย
เล่นไม่เป็นนะ
เล่นเก่งมันด้วยโตหกเก่ง
แล้วนึงนะเสียงอะไรนะเธอ
บอกตุ้ยโกหกเก่งจะตาย
เนี่ยในรถเขามันจึกจ้าจึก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 จ้าเนี่ย เขามันร้องเพลงอะไรเนี่ย you can do อะไรสักอย่างเนี่ย you can จ้าเนี่ย you can จึกจ้า
พี่โซบอกว่าพี่โซเล่นด้วย
เธออยู่ไหน
เขาอยู่ตู้แดง
อยู่ตู้แดงเหรอโอเคตู้แดง เบลแดง
เขาอยู่ตรง
เดี๋ยวเขาไปหานะเธอ
เครื่องบินมันขึ้นน่ะ
ที่อะไรกัน
เธอร้องเป็นไหม you can do เนี่ย you can จ้าเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
ทั้งรถเลยเธอ you can จ้าจ้าอะไรเนี่ย
สุดท้ายแล้วเพื่อนก็ไม่รักชีวิตครับเราต้อง
มึงจะร้องให้กูชุบทำไมอย่างนั้นอ่ะมึงจะขอ
ต้องไปนะเธอ
ถ้ามึงแบบว่าไม่ชุบ
ก็คือถ้าพี่ชุบผมมาคือมีโอกาสที่ทีมจะชนะ
อุ้ยวาง
อ้าว
ปลาล่ำนานไปหน่อย
อ๋อเอ้านี่ครับตอนนี้ชุบค่ะชุบค่ะ
แล้วดูตอนเกลตายดิไอผีมันหมุนอยู่บนอากาศเหมือนพัดลมเลย
เฮียมันวางสายแล้ว
เกลเขาเล่น story อยู่
ทำไมล่ะเว้นไปก็คอสายไปก็ได้
เขาตุยหรือเปล่าเกลป้าตายเหรอ
นี่เดี๋ยวระวัง
บาตุ้ย
หืม
บาตุ้ยอยู่ไหน
นี่กำลังไปหา
มาหาเขาเหรอ
ใช่ไฟเนี่ยไฟพาไป อยู่ทะเลทรายแล้วเธอ
ตายแล้ว
เนี่ยอยู่ใกล้ๆสนามบินแล้วเนี่ยมีอูฐด้วยมีอูฐตรงนี้ด้วย
มันมีดูดด้วยเหรอ
ใช่อูฐทะเลทราย
ชื่อชาชาชื่อชาอ้าว
เนี่ยเธอ
ปิ่นทำอะไรอ่ะปิ่น
ยูกาเดชู
เซนเพื่อนนายอ่ะขึ้นรถไว้เลยเพื่อน
อ้าวเพิ่งอุ้มเมื่อกี้เพิ่งไปเอาศพมาจาก
เล่นจูจูดัก
ไปเล่นมา
พี่อิม
อ้าว
เซนเทียเพื่อนขึ้น
เอ้าเฮ้ย
เอาไปเลย
เฮ้ยชุบผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ชูไปเกลชูไปเกล
ถ้าชุบแล้วศพตื่น
พี่เอาศพมาด้วยพี่อิมไม่มึงก็อุ้มดิไม่อุ้มไม่เอา
ชัดเลยบัตรด้วยดุมสาว
เขาไม่ได้อุ้มเลยครับ
พี่พรไม่เกี่ยว
โอ้เมื่อกี้ทรายบอกให้พี่พอดอุ้มแทบตายแม่งปฏิเสธเหมือนพวกเป็นบ้าไอ้เหี้ย
ไม่ได้เนี่ย
ไอ้สัตว์
เธอฟังเอาฟังทรายเอาเธอฟังทราย
กูอุ้มเองมาไอ้เหี้ย
อ่ะเธอไปฟังทราย
หนูกรีดนะเอ้าหนูกรีดนะ
เธอไปฟังทราย
พี่ตีหนูทำไมหนูกรีด
ทรายบอกว่าอะไรเธอฟังทราย
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดดูอันนี้แต่ใครกรีด
ดูอะไรดูอะไร
ปิ่น
พี่สายเพียดุมสาวเหรอ
อะไรนะครับ
เพียดุมสาวเหรอ
ไม่ดุ้มเฮียไม่ดุ้มเลยบอกให้ดุ้มหลายครั้งแล้วไม่ดุ้มเลยบอกว่าไม่เอาไม่เอาเองก็อุ้มดิเองก็อุ้มดิอยู่นั่นแหละครับ
เป็นเด็กขี้อวดซะ
ปิ่นทำอะไรเนี่ย
ไม่เคยมีแฟน
ปิ่นร้องเพลงเร็วปิ่นร้องเพลงเร็ว
รักไงรักไง
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอก
แล้วเองมีไหมล่ะอย่างเงี้ย
อย่าให้มี
อะไรพี่
อ่ะแล้วคนที่จีบหนูล่ะ
เธอเนี่ยรถเขามาร้องเพลงอะไร
ดูได้กันเถอะ
นี่ไงเขาอยู่น่ะ
ได้แป๊บนึงได้ไหม
เสื้อแดงน่ะเสื้อแดงน่ะเสื้อแดงอะไรดำน่ะ
แป๊บนึงได้ไหม นี่ลองแกง
เฮ้ยมึงดู
ไป
เฮ้ยพี่ดูผมเลี้ยวล้อดิไอสัตว์แม่งส่งจมเลยไอเหี้ย
โชว์ไปแล้ว
เนียน
กูโชว์ไปแล้ว
เธอโหลดในไหนอ่ะ
ดูดิโคตรเนียนอ่ะ
ดูดูดาร์กอ่ะ
กูดกูดากูดกูดา
ดูดูดักเนี่ย
ดูดูดัก
พี่อิมเล่นไหมพี่ชายเล่นไหม
ไม่เอาพี่เกลียดเล่นมันพี่ไม่ชอบเกมเป็ด
ยูกาดาชา
เป็นจูจู
ยูกาดาชูชาชาชูชา
ปาร์ตี้อนิมอล
ชูชาชา
ชอบไหมเนี่ย
พี่อิมเลิกเลิกเลิก
พีบี
อะไรนะ
เลิกเลิกเพี้ยน
บีบีเหรอ
อาวี
เอ้ยพี่ไฟ
เหรอ
พี่ชายพี่อิมติดเล่นเนี่ย
โอ้โหชินเขาชินทั้งแก๊งแล้ว
ชินแล้ว
ชินทั้งแก๊ง
เหลือแต่เอามันออกแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้ปรับปรุงได้ประมาณ10%ละ
นายเหล่สายไหมอ่ะเพื่อน
กดป้นตัวเอง
นายมีแฟนแล้วนะเพื่อนนายยังมองอีกเหรอเพื่อน
สวนเหรอ
คนพันนี่
สวนเหรอ
เนี่ยแหละทำบุญกับสัตว์มันไม่เคยได้บุญกับ
อุ้ยแรงจังอ่ะ
เบสนี่
ยิ้มอยู่นู่นแล้ว
เอาเกล
เหลืออย่างเดียวใช่อิมอ่ะ เอา
ชุบแล้วค่ะชุบแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
โหดขนาดนี้จะเอาออก
ขโมยในการชุบ
เฮ้ยพี่ชายหนูร้องเพลงนี้
ร้องดิร้องดิหนูร้องดิ
เดี๋ยวเป็นแม่มดตัวอีกแล้ว
จะใช้ชีวิตเวลาฮะๆเออหนูฟังวันละ10
เอาดี
รอบมามีส่งมาให้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนักร้องไม่ต้อง
เอาร้องแล้วเมื่อกี้ไง
ฮะ
เมื่อกี้ไงเพลงเมื่อกี้ไง
เธอกดอีสิ
อ๋อ
เกลเป็นไรอ่ะ
ค้าง
ขังไรนีนอง
น้องเสียได้นะน้องน้องเสียได้
น้องเชียร์อะไรแน่นอนเฮ้ย
เอ้าแล้วศพไปไหนแล้ววะ
เกิด
นี่ไง
หายัง
ห่วงยางคู่รัก
เรารถแล้วศพมาซ่อน
ห่วงยางคู่รัก
แล้วทำไมตำรวจไม่มาจับพวก
อันนี้รู้เลยนะครับ
ทำไมมันโดดเด็บสามไม่ได้อ่ะ
กด X รัว
ใช้ชีวิตแบบชิวๆไงใช้ชีวิต
โสดมีลูกติดครับ คนรู้ใจทำความรู้จักครับโอ้โหดูดิในทวิต
โสดมีลูกติดครับ
ๆ
ไอ้ไฟขอเข็มนะเพื่อนเลข300
ไม่มีเพื่อน
โอเค
มีให้แค่พี่ใช่ปะล่ะเข้าใจอยู่
เพื่อนให้พี่พรเมื่อกี้
มันมาอันสุดท้ายอะดิเพื่อน
จะเล่นกี่โมง
ไปเล่นเลยเนี่ย พี่ปิงจะพาไป
เอาเล่นถึงกี่โมง
ตูพาไปถามพี่ยู
ได้ เลย
มันซื้อได้เหรอ
อะไรเธอเล่นถึงกี่โมงอ่ะ
พี่ปิงเล่นกี่โมง
พี่ยูเล่นกี่โมง
ขออะไรดิ108
เกลถามเพราะว่าเกลอยากให้มีคนไปด้วย
ขออะไร
ไปด้วยนะ
คือเหมือนเกลชวนเฮียไปด้วยแต่เฮียมี story อยู่จะเล่นกี่โมง
เล่นมันโหลดไหนไหน
อะไรนะ
โหลดใน stream
เกลชวนเฮียไปเล่นด้วยเฮียพรของเกลน่ะแต่มันมี story อยู่ไงเฮีย
ต้องรอตี 2ใช่ไหมทางนั้น
มีใน stream เหรอ
อะไรนะปิ่น
ใช่
น่าจะต้องรอตี 2เพราะว่ามันไปก่อนไม่ได้
ไปขับรถดีกว่าปะพี่เกียรติอยู่นิ่ง
ถูกไหม
แฟนอะไร
ก็คือต้องรอเฮียถูกไหม
คือจุดที่โมนะ
จบตี
เดี๋ยวก็จบแล้วครับน่าจะนี่นี้เสร็จน่าจะประมาณ40แล้วอีก10แป๊บเดียว
ใช่เดี๋ยวก็จบแล้ว
ต่อ
แล้วปิ่นเป็น
ไม่น่าเกินตี
สิบเด้อไม่โดนดีหนึ่งดี10เด้อ
ฮัลโหลครับขอตีเบบี้ได้ไหมครับ
ปิ่นออกไป
โหลขึ้นดิเพื่อน
โอ้ขึ้นดีโลก
ทีม
พี่ปีนดี10เด้อไม่ถึงตีหนึ่งเขาบอก
โอเคได้
อีก10
เออ
ต้องรออีก10